บรรยากาศ ที่จะไป ดำหอยกันนะครับคือวันนี้ นี่ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ ที่บ้านบ่อเจ็ดลูกอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ นี่ก็ ทางเดินขึ้นเรือนะครับก็จะ ลำบากหน่อยนะครับนี่ครับ
หลังบ้านใช่ไหมครับพี่โน่
ดินดูดดินมันดูดนะครับ
โอ้ไอกับโอ้ไอบ้านเรือใต้
นี่นะครับ เรือที่เราจะพาไปดำหอยวันนี้ครับ นี่ก็ถึงแล้วครับบริเวณที่เราจะดำหอยกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นซอกหินครับ
หนูก็ไปบ่ายหนูก็ไปบ่ายนะนาย
ประมาณนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะให้
ไม่รู้อะไร
ลูกเรือเสื้อเขียวครับวางสมอก่อนนะครับ
อะไรเพลง อ่า
อืม จะมีเรือท่องเที่ยวด้วยนะครับช่วงนี้ นี่ครับจะวางสมอตรงนี้นะครับ
ดันลงไป
ฮะ
ดันลงไปดันลงบนหิน
นี่ก็จะลงดำหอยแล้วนะครับ
ไม่รอกระโดดยันเดียว
จะ ดำบริเวณซอกหินนะครับ
อืมไม่จุฬาก็กิโลกับเครื่องอย่างน้อย
อ่า
นี่ก็
อ่าแล้วทำปืนเรานัดล่ะ
เราจะใช้ หน้ากากอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเครื่องลมช่วยนะครับ ก็
จะลงช่วย
อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของชาวประมงนะครับ
อ๋อได้ดูได้ดูได้ดู
ลงปุ๊บก็ได้เลยนะครับ
ยังมาไม่ได้ที่
นี่
แต่ของกระโดดไม่มี
นะครับหอยจะอยู่บริเวณซอกหินนะ ได้แล้วเป็นหอย
ดำอะไรมันนึง
แมลงภู่นะครับ
อ้าวมึงกูติเอาใส่
วันนี้ มาหอยหาหอยแมลงภู่กันนะครับ
ใส่อ่ะแต่สีดำอะไร
ตอนนี้ผมก็ลงมา ในน้ำแล้วนะครับแต่ว่าด้านล่างนี้นะครับมันก็จะมีหอยนะครับถ้าไม่เราไม่ใส่รองเท้านะครับนี่ผมใส่รองเท้า ถ้าไม่ใส่ก็จะโดนบาดได้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ ใช้มือเปล่าจับไม่ได้เพราะว่าบาดครับต้อง พี่ชาวประมงที่เขาหาหอยแมลงภู่เขาจะใช้ถุงมือนะครับแล้วก็นี้ตรงนี้เป็น อุโมงค์นะครับผมพาทุกคนเข้ามาดูอุโมงค์ครับแต่ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็ น้ำตื้นนะ เนี่ย เนี่ย ได้แล้วนะครับ หอยแมลงภู่ครับ เนี่ย ดำกันอยู่บริเวณซอกหินนะครับ เนี่ย มันจะติดอยู่ตามซอกหินนะครับแล้วก็เราก็แงะมันออกมา แต่ว่าต้องใช้ถุงมือนะครับไม่งั้นจะโดนบาด